สลามซีสลามซีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสลามซีสลามซีสลามซีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสลามซี พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ร็อบบิซิดนีอิลมา วัรซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮลาอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย เรามาท่องก่อน หลักศรัทธากันก่อนนะคะ มุสลิมที่ดีต้องมีศรัทธายึดมั่นแน่นหนาหลัก6ประการข้อที่1นั้นคือถือเป็นแก่นสารผู้อภิบาลอัลลอฮ์องค์เดียวหลักข้อที่2ที่ต้องศรัทธามาลาอิกะฮ์เราต้องยึดเหนี่ยวหลักข้อที่3ท่องจำชาญเชี่ยวต้องอ่านหลายเที่ยวคืออัลกุรอานหลักข้อที่4พี่น้องพึงจำแบบอย่างผู้นำทำตามศาสดาหลักข้อที่5เราต้องเชื่อว่าสิ่งที่ต้องมาคือวันสิ้นโลกหลักข้อสุดท้ายต้องไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆไม่ทุกข์ไม่โศกชั่วดีมีโรคโศกสุขทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายกฎของอัลลอฮ์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับหลักศรัทธาข้อที่เท่าไหร่กันไปคะใครจำได้บ้างเอ่ย นี่ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดก่อนนะหลักศรัทธาข้อที่เท่าไหร่นะ โอ้ หลักศรัทธาข้อที่3นั่นเองค่ะ หลักศรัทธาข้อที่3ก็คือการศรัทธาต่อบรรดา คัมภีร์ของอัลลอฮ์นั่นเองค่ะ การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของอัลลอฮ์คืออะไรคะ การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของอัลลอฮ์ก็คือ เราจะต้องเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแน่วแน่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานคัมภีร์ต่างๆมาให้กับบรรดารอซูลเพื่อให้บรรดารอซูลนั้นนำสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์นั้นมาเผยแผ่ให้กับมนุษย์นะคะเพื่อเป็นทางนำในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ นะคะและสำหรับวันนี้เราจะมารู้จักชื่อของคัมภีร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่หมีและพี่กระต่ายกันก่อนนะคะเด็กๆจำพี่หมีและพี่กระต่ายกันได้ไหมคะไปเลยค่ะ
พี่หมี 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 อยู่ไหนนะพี่หมีจ๋า
อยู่นี่จ้า มีอะไรเหรอครับน้องกระต่าย
ก็หนูอยากจะรู้จักชื่อคัมภีร์ต่างๆ ที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับบรรดารอซูลนะคะ พี่หมีช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้าง
ได้สิครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันในอัลกุรอานว่า พระองค์ทรงประทานคัมภีร์ต่างๆให้แก่บรรดารอซูล เช่น คัมภีร์เตารอตถูกประทานให้แก่ท่านนบีมูซา คัมภีร์ซะบูรถูกประทานให้แก่ท่านนบีดาวูด คัมภีร์อินญีลถูกประทานให้แก่ท่านนบีอีซา คัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเมื่อเวลาผ่านไปหลายปี มนุษย์หลงลืมและเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำพูดที่อยู่ในคัมภีร์ต่างๆ ยกเว้นแต่คัมภีร์อัลกุรอานที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข อัลกุรอานสมบูรณ์และครบถ้วนตลอดไป และเป็นคัมภีร์สุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ว่า พระองค์จะรักษาอัลกุรอานไว้ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง
คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์นั่นเองครับ อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซูเราะห์แรกของอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาที่ถ้ำฮิเราะห์คือซูเราะห์อันอาลักและอายะห์แรกก็คือ อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก นั่นเองครับ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณพี่หมีมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยอธิบายให้หนูฟังในวันนี้ค่ะยะซากัลลอฮุคอยรอนค่ะ
สรุปนะคะ อัลลอฮ์ได้ทรงประทานคัมภีร์ต่างๆให้แก่บรรดารอซูล และคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์สุดท้าย ซึ่งหลังจากนั้นจะไม่มีคัมภีร์ใดๆแล้วนะครับ คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำพูดของใครนะครับเด็กๆ ใช่แล้วล่ะครับ อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์นั่นเองครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งแรกที่ถ้ำฮิรอในเดือนรอมฎอนนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เด็กๆคงจะรู้จักถึงการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์กันไปแล้วใช่ไหมครับ งั้นวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ เด็กๆได้ฟังพี่หมีและพี่กระต่ายกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคงจะรู้จักถึงการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ ของอัลลอฮ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ